งามเนาะผักกะเดาก็จะไปอยู่
ไปส่งข่าว
เขากาดไปส่ง
ไปหามางานนี่ล่ะ
งานตัวมืออื่นได้ยินว่าสิให้มันมาอยู่
ผู้ใดยาย
สัญญาณมันลมโทรบ่ได้
ยายอยากโง่น้ำเขาหลายนี่ก็ได้ผู้ใดผู้ใดอยู่ เขาบ่บอกก็ได้
อย่าไปบอกอย่าไปบอกมัน
เนี่ยเพราะว่าไล่สดก็ได้บาดนี่คนว่าอีหุ่น
ไล่ว่าพูดให้แม่มาเด้อเฮ็ดข้าวปุ้นเอาหยังก็ล่ะขนมโบกข้าวผัด
พัดเขาพัด
กวนเขารีบไปไปคนอำเภอสว่างกวนเขารีบมาเบิ่งว่า
มาโซ่โซ่นี่นี่อันนี้ผลสำเร็จ
ข้าวทิพย์จังไหน อันนี้
เออ
นี่
ข้าวต้มข้าวต้ม
กับเขารีบ
อันนี้จากตัวนั้น
ผัด
อะไรเขารีบ
แล้วก็มาตัวนี้
อันนั้นกัน
คือเริ่มแรกวันนี้ก็ห่อแล้วก็เอาไปหนึ่งนี่เปิดออก
อันนี้กำลังพาดพาดแล้วก็มาห่อแล้วก็มานึ่งแบบ
ไล่สดแม่
มันมีหลายขั้นตอนบอกเขาแน่ว่ามันมีหลายขั้น
นี้บางสิ
แม่ครัวมีที่ผู้สวยๆว่าสิบอก
ตอน
โศก
สกิสกิ
โศกเอาจนมันเมียกเมียกอะจังเศร้าอันหนามาดูผู้มันเมียกอะ
อุ้ยบ่ได้เป็นไดคนโสกันอันอันหนาบูดบูดกับว่ายิ้ม
มันเมียเนาะจะแซ่บบ่กับเมียเนาะ
ฟังแต่ว่าคนโศกเหรอ
อ่า
ก็จะมาเตยโศกอยู่เนาะ
เลย